สวัสดีจ้าทุกคนจ้า วันนี้ออกับแฟนจะพามาดูดอกไม้จ้ะ Sinivuokko จ้ะ ภาษาอังกฤษจำไม่ได้อีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูในป่าด้านหลังอ้อนุ่นเด้อ ตอนนี้มานั่งชมวิวดูจ้ะ วิวงามงามหน้าร้อนจ้ะ เดี๋ยวอ้อจะกลับกล้องให้ดูเด้อจ้ะ นะจ้ะ วิวทะเลสาบ ใบไม้ยังไม่ขึ้นเลยจ้ะ ตอนนี้ก็จะเป็นแถบ summer house หรือว่าภาษาฟินแลนด์ว่า kesämökki จ้ะ จะเป็นบ้านพักฤดูร้อนที่คนในเมืองเขามาพักกันเนาะ วันนี้ไม่มีก้อนเมฆเลยจ้ะ นั่งอาบแดดอุ่นๆจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ตามอ้อมาเลยจ้า ด้านในเด้อจ้า
Tie ei ole kaunis.
อุ้ย เต็มเลยจ้าพี่น้อง นู่น งามเกิน ต้นไม้ร่มเนาะ ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลย
Sammuuko, kun painaa kerran vai?
มุดป่ามุดดงมาดูดอกไม้จ้ะ เขาขึ้นตามไหล่เนินเขาจ้ะ งามขึ้น สวย นี่จ้ะ นู่น ตามไหล่ตรงนั้น ดอกม่วงๆเนาะ เขาอยู่กลุ่มใหญ่ๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวอ้อจะถ่ายดูไกลๆเด้อ นี่จ้ะ จะเป็นบ้านั่งถ่ายกัน จะได้เห็นภาพสวยงาม นี่จ้ะ พนักงานกล้องโกโปรก็ด้านหนึ่ง
Pitkiä lyhyitä filmiä.
ตามไหล่เขาน่าจะออกเป็นกลุ่มเดียวกันเนาะ ไปดูข้างในอีก อ๋อ เจออะไรแวบๆ โอ้ย ดอกไม้ก็หลาย ว้าว เห็ดอีกระถินพิมานหลายกันจ้ะ เห็ดเกือกม้าเนาะ นี่ แข็งๆ หลายกัน ตอหนึ่ง ดอกไม้ ป๊าด ออกหลายปานนี้เลย สีม่วงเต็มพื้นเลยจ้ะ เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ พนักงานถ่ายโกโปรเดินไปถ่ายข้างหน้าแล้วจ้ะ พนักงานถ่ายโกโปรไปนั่งมองซ้ายมองขวาตั้งนั้นจ้ะ โกโปรนี่การจับ หมวกเลย อันนี้ดอก สีชมพูจ้ะ Mikä nimi?
Näsiä.
Näsiä. Näsiä. ว้าว แกบอกว่า ดอก มีพิษ หนีก่อน โอ้ทางในนึงก็ยิงงาม ว้าว เขาน่าจะออกได้หลายเนาะ โอ้ติดเงาคุณ นี่จ้ะ โอ้ยฉันงอนยิงงาม นี่จ้ะ งามงาม สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวอ้อก็จะซูมให้ดูใกล้ๆเด้อแล้วถ่ายบริเวณกว้างก่อน ว้าว สวย ออกเต็มเลยจ้ะ แต่เขาออกห่างๆกันเนาะน่าจะออกใกล้ๆ ฝั่งนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนๆเนาะ ตอนนี้ก็ถ่ายดอกไม้เสร็จแล้วจ้ะ มีคนสงสัยว่าทำไมได้เห็นคลิปเห็ดตลอดเลย อ้อเอาคลิปเก่ามาลงด้วยจ้ะ บลูเบอร์รี่ก็ยังไม่ได้ตัดเลยจ้ะ นี่จ้ะ ต้นบลูเบอร์รี่ ยังไม่แตกกิ่งเลยจ้ะ รออีกสัก 2 เดือนด้วยจ้ะ ช่วงนี้อ้อก็จะเอาดอกไม้มาให้ทุกคนได้ดู แล้วก็คลิปเห็ดเก่าผสมกันไปเนาะ คลิปนี้อ้อก็ขอลาเพียงนี้นะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมอ้อจ้า บ๊ายบาย